ต้นนี้ก็ปล่อยอะค่ะ
นี้ก็ขาย
แต่ว่าตอนนั้นอะคนทำหวงไม่อยากปล่อย
อ๋อยังหวงมันยังอันนี้อยู่
ดูราคาไม่ได้ติดเนอะ <laughs> โชว์ไว้แต่ว่าถ้าชอบจริงๆเดี๋ยวมาคุยกันได้
อยู่ สวย
ต้นที่แล้วพี่ฟ้าปล่อยไป60,000
60,000
แต่เขาสามารถทำเงินให้เจ้าใหม่ได้ถึงแสนกว่า
โอ้
อ่ะ
โหเอาไปต่อได้อีกไกลเลยนะ
อันนี้ซูมดูเล่นๆก็ได้นะคะเนี่ย
อันนี้อะไรครับพี่ฟ้าเนี่ย
อันนี้กระเจี๊ยบแดง
อะ
กระเจี๊ยบแดง
กระเจี๊ยบ
ไม่ค่อยมีคนทำนะแต่ว่าพี่ทำ
โอ้กระเจี๊ยบก็มีเอามาทำบอนไซได้นะ
มันออกฝักนะคะเก็บฝักเนี่ยแต่กำลังติดลูกอีกแล้ว
อันนี้มันปูดเองเหรอครับพี่
มันปูดเองค่ะ มันจะเป็นส่วนที่เป็นรากเขาอะ
อ๋อ
ต่อให้ไว้ใต้ดินมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามันเกาะพี่เคยทำเกาะไป4-5ต้น
อืม
แต่เวลามันเกาะได้แล้วมันสวยนะ แต่ว่าจะค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
แต่นี่ก็ทำมาปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วค่ะ ฟอร์มได้แล้ว
กระเจี๊ยบ
นี่พี่เพิ่งตัดเอาลูกเอาดอกไปต้มกินเนี่ย เป็นกระเจี๊ยบแดงเนี่ยค่ะ
เจี๊ยบก็ทำบอนไซได้เหมือนกัน
ลูกค้าอยากได้แต่บอกว่าเดี๋ยวขอเลี้ยงก่อน
มาดูอันนี้มะขาม
ต้นนี้ค่ะ
สวยมากเลย
เนี่ยค่ะพี่ฟ้า
มะขาม อันนี้ก็ตกกระถางเป็นทรง
ใช่ค่ะมะขามทรงตกกระถางค่ะ
โอ้โหต้นนี้ก็สวยนะครับ
ยิ่งนานไปมันจะยิ่งยาวใบแก่แล้วค่ะ
อันนี้ใบแก่จัดแล้วครับพี่ฟ้า
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะริบใบ ดึงราคาดูได้เลยนะคะ
ขาม นี่มีราคา
ราคาอยู่ที่10,000 กว่าบาทค่ะ
10,000 กว่าบาทนะ
ใช่ค่ะ สนใจแวะมานะคะ ทักมาถามมาจากเพจดูจาก TONO Channel พี่ฟ้าลดให้เหมือนเดิมค่ะ
ก็สวยนะ
ลดให้อีกต้นละ2,000เลย
พี่ฟ้าก็โอ้ใน Facebook พี่ฟ้าก็บอนไซหลังบ้านพี่ฟ้าเนาะ
ของเฟซพี่อะบอนไซหลังบ้านแต่ว่าคนดูเพจโตโน่เยอะไงเวลาเขาโทรมาเขาก็สวัสดีครับตามมาจากคลิปโตโน่นะครับลดได้ไหมชอบต้นนี้ต้นนี้ที่พี่เขานำเสนอกับสินค้า
อ๋อ
ต้นนี้
นี่ครับต้นนี้
ค่ะที่เก็บเอาไว้ยังไม่ได้ขาย
ที่รอบที่แล้วเห็นอยู่แต่ไอ้พวกคู่กันอยู่นี่หายไปหมดแล้ว
คู่กันตรงนี้ต้นหนึ่งค่ะ ไปละ
แต่ต้นตอนที่เรามานี่มันมีราน้ำค้างขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะใบยังไม่งามแต่ตอนนี้คือใบสวย
โอ้โหแต่มารอบนี้ดูสิครับ
ใบสมบูรณ์สวย
ใบเขียวมากเลย นี่คือสีเขียวธรรมชาติเลยนะ
ถ่ายจากด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวยเลย
โอ้มะขาม ต้นนี้โชว์เหรอครับพี่ฟ้าห
ต้นนี้ก็ปล่อยอะค่ะ
รือก็ขาย
แต่ว่าตอนนั้นอะคนทำหวงไม่อยากปล่อย
อ๋อยังหวงมันยังอันนี้อยู่
ดูราคาไม่ได้ติดเนอะ <laughs> โชว์ไว้แต่ว่าถ้าชอบจริงๆเดี๋ยวมาคุยกันได้
อยู่ สวย
ต้นที่แล้วพี่ฟ้าปล่อยไป60,000
60,000
แต่เขาสามารถทำเงินให้เจ้าใหม่ได้ถึงแสนกว่า
โอ้ โหเอาไปต่อได้อีกไกลเลยนะ
ต้นที่แล้วก็สวยค่ะ แต่ว่ารากเขาจะรากจะเล็กกว่านี้
ต้นนั้น 65,000ใช่ไหมแต่ที่พี่ฟ้าปล่อยไป 60,000ต้นนี้ก็
65,000 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ประมาณ75,000 แต่ต้นนี้รากใหญ่กว่านะรากเกือบเท่าแขนพี่อ่ะ
อืม
นั่นนะคะรากใหญ่กว่าเป็นเท่าเลย
โอ้ใบอ่อน ใบอ่อนสวยมากเลย นี่เด็ดใส่ต้มไก่ได้เลยนะ
ต้นนี้มีเจ้าของแล้วเพิ่งปล่อย
อันนี้อะไรครับกอ
ต้นนี้เป็นโพค่ะโพทะเลหรือปอทะเลเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้แบ่งให้น้องที่ตามมาจากเพจโตโน่
อ๋อ
พี่ปล่อยไปในราคาแค่12,000แล้วที่สำคัญคือแบ่งจ่ายด้วยค่ะ
อ๋อผ่อนได้ด้วย
ใช่ค่ะที่ร้านคือให้ลูกค้าถ้าลูกค้ามาซื้อร้านพี่ต่อให้เป็นลูกค้าเจ้าใหม่ก็ยินดีให้เครดิต
มี แล้วมีหลักประกันเลยไหมครับ
หลักประกันก็คือต้นไม้ยังอยู่กับพี่อะค่ะ
อ๋อ ต้นไม้
<laughs> ผ่อนครบมารับไปได้เลย
อ๋อ
เขาโอนเงินมัดจำมาอย่างเงี้ยค่ะก็เจ้าของไม่ได้มานะคะโอนเงินมัดจำมาบางส่วนผ่อนครบยกไปเลย อ๋อไว้น้ำค่ะ
ไว้น้ำ
ให้ดูเลย
อุ้ยกระถางสวยมากเลย
เป็นกระถางบอนไซของพี่ภูเบศเป็นงานไทยทำมือเนี่ยแหละค่ะ
ดูแล้ว อย่าง อย่างนี้อย่างนี้ขายยังไงครับพี่ฟ้า
อย่างเงี้ยจะปล่อยอยู่ราคาต้นละ2,300
อู้กระถางนี่ก็หลายบาทนะนี่
กระถางก็หลายตังค่ะแต่ว่า
ไปวางก่อน
ถ้าตามมาซื้อพี่ก็ให้ราคาแค่2,000เท่านั้นนะคะ
อ๋อเยอะนะพี่ฟ้าทำมาเยอะนะ
เยอะค่ะเดี๋ยวกำลังจะยกมาวันนี้อีกเกือบ30กระถาง
โอ้ไซส์นี้นะครับใครสนใจก็
ใช่ นี่ก็กำลังปั้นอยู่นะคะมองเห็นไหมคะ
ได้เลยเนี่ย ปล่อยภูอย่างนี้นะ
เนี่ยอันนี้ก็เนี่ยกำลังปั้นอยู่
อืมทำรากนี้
บ๊วยน้ำค่ะ
บ๊วยน้ำ
ใช่
เลี้ยงง่ายครับพี่ฟ้าบ๊วยน้ำ
เลี้ยงง่ายค่ะบ๊วยน้ำเลี้ยงง่ายมองไปข้างล่างจะเห็นเป็นรอยเห็นไหมคะจริงๆพี่ต้นเนี้ยพี่แช่น้ำไว้
อืม แช่น้ำไว้เลย
ถ้าแช่น้ำกิ่งก้านเขาจะโตไวค่ะ
อ๋อเนี่ยมันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับแช่น้ำใครขี้เกียจ รดน้ำอ่ะก็อันนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็ มามองใกล้ๆจะเห็นเนี่ยค่ะดอกกำลังติด เห็นไหมคะดอกกำลังติด
โอ้มีดอกด้วย
ดอกเต็มเลยค่ะดอกออกเต็มแต่อันเนี้ยบางคนเขามาเขาจะถามว่า
อืม
อ๋อทำไมเรายังปล่อยให้มันยาวเพราะว่าเราจะเลี้ยงเอากิ่งก่อนค่ะ
เอากิ่งเอาขนาดมัน
ยัง ใช่เอากิ่งเอาขนาดก่อนใจเย็นๆเพราะว่าถ้ารีบไปตัดมันเดี๋ยวมันโตช้า
อืม
มันจะไม่โตแบบตามที่เราคิดเลย
โอ้โหตะโก
พญาช้างดำหรือตะโกค่ะ
ดำมากเลยนะ
ดำปีเลยค่ะ
ตอใหญ่ ตอใหญ่มาก
อันนี้มันมาเป็นตอเหมือนแมวขุนกอค่ะใหญ่เทียบกับน้องเลย สีเดียวกับเสื้อเลย
แต่สีเดียวกันนะ
<laughs> สีเดียว
แต่แขนคนนะ อุ้ยเป็นใหญ่มาก
ต้นนี้ก็ขายอยู่แค่17,000ค่ะ
17,000
ไปทั้งกระถาง ใครอยากได้นะคะตามมาดูจากคลิปโตโน่พี่ฟ้าลดเหลือ15,000นะคะลดไปเลย 2,000
ลด 2,000
ใช่ค่ะลดไปเลย2,000 บาทถ้าชอบนะคะ
กระถางนี้ก็ใหญ่มากนะพี่ฟ้า
กระถางก็ใบเป็นพันแล้วค่ะ กระถางประมาณเมตรอะค่ะ
นี่กระถางสวยมากเลยเข้ากับต้นไม้มากเลย
ใช่ค่ะ อันนี้พี่ฟ้าก็คือเพิ่งจะเก็บรายละเอียดได้2-3 วันเอง
อ๋อนี่ไงเพิ่งรอย
ใช่ค่ะ
แตกไป
แล้วก็สีก็คือสีกระถางเนี่ยเราจะแจงทาให้ใหม่ให้สวยกว่าเดิมเลย
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นกระถางเดิมที่เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะแต่พอนานไปอะสีมันจะซีด
อืม
เราก็จะใช้สีพลาสติกทา
ครับ